ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะ ไอตัวนี้ไม่มีให้นะคะ ต้องไปหาซื้อเองนะคะ เป็นขวดนมดัชมิลค่ะ ขวดเล็กๆ ขวด6 บาท 7 บาทที่เขาขายตามเซเว่นนะคะ ตัวนี้ก็เอามาตัดคอเอานะคะ เอาตัดเอาตรงคอมันค่ะ ตรงนี้จะเป็นปากขวดใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นคอขวดค่ะ เราก็ตัดพอประมาณเนาะ พอทำได้ โอเคค่ะ เริ่มทำเลยนะคะ ก็ดึงกลีบออกมาประมาณ4กลีบ อันนี้จะสอนแค่4กลีบเนาะ ครั้งแรกที่ทำใหม่ๆ คือไปดูตามคลิปเขาสอน5กลีบ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำกันละ5กลีบเนาะ เขาจะทำแค่4กลีบ รวมเกสร ดึงออกมา4กลีบนะคะ เสร็จแล้วก็กลีบค่ะ ใช้มือนี่หัวแม่มือนะคะ กลีบ แล้วก็ขี้ออกมา หลังจากนั้นเรามาทำเกสร ไม้เสียบเบอร์5นะคะ ที่ให้ไปก็คือตัดครึ่งนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ใช้ทั้งอันก็ได้นะคะ มันจะยาวหน่อย แต่อันเล็กอะก็คือ อันเล็กมันจะทำยากหน่อยสำหรับคนทำใหม่เนาะ ก็หัดทำใหม่ก็ทำไปเสียบอันยาวๆก่อนก็ได้ เสร็จแล้วก็วางค่ะ วางเฉียงนิดหน่อย 45 องศา เสร็จแล้วก็พับ แล้วก็ใช้มือ หัวแม่มือกับไอตัวนิ้วนี้นะคะ ช่วยกันเนาะ นี่นะคะ 2 นิ้วเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นิ้วนี้ข้างนี้ก็คือช่วยพัน อันนี้ก็ล็อกตรงนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ดัน แล้วก็หมุน เห็นไหม หมุน ไม่ใช่หมุนมาตรงนะคะ ให้หมุนแบบ เฉียงนะคะ ให้มันเป็นกรวยเนาะ นี่ทำให้มันเป็นกรวยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วก็มัด ล็อกด้วยได้ นี่ก็หมุน หมุนสัก 3-4 รอบนะคะ ตัวนี้ก็ ทำเป็นบ่วงเนาะ ก็คือตามนี้ค่ะ เอาหัวแม่มือล็อกตรงนี้ เห็นไหม เอาหัวแม่มือล็อก นิ้วชี้ กับอันนี้อยู่ด้านในเนาะ แล้วก็ให้มัน อย่างนี้ค่ะ พันตัวนี้ หรือให้มันอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะคะ ล้างไว้ แล้วก็กลับ กลับ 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 เฉียบ เห็นไหมคะ ได้ละ นี่ก็คือล็อก อาจจะล็อก2รอบหรือว่ารอบเดียวก็ได้แล้วแต่เนาะ นี่อันนี้ได้เกสรละ เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบดอกกันนะคะ ก็มี3กลีบเนาะ เอาเข้าไปเลย ใช้หัวแม่มือสองอันเนี่ยค่ะสองข้างนะคะดันลงไปเนาะ ดันลงไปเสร็จแล้วก็ใช้หัวแม่มือข้างขวาไอ้ข้างซ้ายแล้วแต่คนถนัดนะคะแล้วแต่คนถนัดซ้ายถนัดขวาก็คือใช้หัวแม่มือค่ะดัน ใช้นิ้วชี้ช่วยแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยค่ะอันเนี้ยสองอันเนี้ยคีบไว้ ล็อกมันไว้เนาะ เสร็จแล้วก็เอากลีบใส่ กลีบใส่นะคะก็พันลงไปเนาะ ก็ใช้นิ้วชี้ช่วยเหมือนเดิมนี่ก็ไอ้สองข้างนี่ก็อยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่มันจะมีขยับนิดนึงเนาะ ก็แต่สองข้างเนี่ยก็คืออยู่เหมือนเดิมแล้วก็พยายามหมุน โอเคนี่ก็หมุนไป เอากลีบที่3ใส่นะคะ โอเคเห็นไหม ก็เหมือนเดิมก็อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมนะ อย่าขยับเม็ดเท้าออกก็คือหลุดเลยนะคะเนี่ย จัดกลีบมันนิดหน่อย3กลีบก็คือสวยละ ถ้าอยากได้กลีบใหญ่ก็คือต้องใช้บล็อกใหญ่กว่านี้เนาะ แล้วก็เอาเกสรนี่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ขยุ่มมัน ขยุ่มมัน เสร็จแล้วก็ใช้ด้ายหมุนพัน 3-4 รอบเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมล็อก เอานิ้วก้อย ประคองไว้นิ้วชี้พัน หัวแม่มือกับนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางล็อก แล้วก็หมุน หมุน หมุน <laughs> หมุน ใส่ คลิปนี้จะอยากจะสอนให้ละเอียดนิดนึงเนาะเห็นไหมล็อกแล้ว โอเคได้แล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะพันกระดาษย่นทากาวตรงนี้ กระดาษย่น หมุนลงมาค่ะพันลงมา ติดกาว นิดหน่อย จากนั้นก็หนวด ใส่หนวดกับ ธูปเทียนเนาะ แล้วแต่เราจะจัดทรงยังไงนะคะ จัดให้มันอยู่ยังไงเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้ ด้ายพันนะคะ เอาด้ายพันล็อกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ใช้กาวช่วย โอเคนี่แล้วเราก็ใช้กาวช่วยอีกรอบนึง เผื่อมันหลุด แล้วก็ใช้กระดาษย่นพัน รอบนึง ทากาว เสร็จแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนทำได้เนาะ เห็นไหม โอเค เสร็จแล้ว